สวัสดีครับผม วันนี้ก็เกิดกับผมเลยครับ ปัญหานี้ อะไรที่สุดยอดครับ ปัญหานี้ก็แบบว่าอ่ะนะ ก็แก้ได้นะ ก็แบบยังไงอะครับ ก็แก้ได้ ปัญหาทุกอย่างแก้ได้นะ เปิดเพลงให้ฟังนะ เดี๋ยวเราจะมาโชว์เลย ทุกคนเป็นแบบผมไหม ที่แบบฮอนใช่ฮอนเป็นอย่างเงี้ยใช่เราจะเล่น นี่ครับ เล่นไม่ได้ นี่ ผมไม่รู้เกิดจากอะไร นี่ แต่ผมรู้วิธีแก้ มาแก้ให้ดูเลย ก่อนอื่นนะครับ นี่ แป๊บหนึ่ง เพลง โอ้ย
บังเกิดขอพลังจงบัง
นี่ขอพลังแล้ว พลังอ่ะ พลัง เฮ้ย เสียงเพลงดังเกินไปแล้ว ผมก็จะมาสอนวิธีแก้นะครับ ก็ก่อนอื่นเลย นี่ เห็น Garena ปะเนี่ย ใช่ปะ กดคลิกขวา ขวาใช่ปะ ซ้าย เอ้ย ขวาหรือซ้าย ช่างมันเถอะ คลิกยังไงก็ได้อ่ะเหี้ยกูเบลอร์ละ เนี่ย ให้มันขึ้นอย่างเงี้ย กด property แล้วก็ open file นี่ แล้วจะได้หน้าตาอย่างนี้ อย่างงนะตรงนี้นะ ผมโหลดมอดใส่ หาคำว่านี่ นี่ เปิด open run admin ก็ได้ เนี่ย open เนี่ย run admin รอจน เนี่ย เปิดขึ้นมาแล้ว run admin ครั้งหนึ่งใช่ปะ มันจะหมุนหมุนใช่ปะแล้วก็กาออกเลย ง่ายๆ โอ้ มันไม่ยากเกินใจหรอก ก็ลองกดเข้าเกมดู ก็เล่นได้ครับ เดี๋ยวปรับจอเล็กให้ดูแป๊บนึง
ไม่ใช่ภาษีวิหกและไม่ใช่นกและสักกุณาก็จึงไม่อาจเป็น
อาจจะได้ยินเสียงฮอนอยู่นะ
อยู่ในกระถางมันจึงว่าห่างจากแสงอาทิตย์กิ่งใบอันไม่โสภาพบมีชายคาบางมันคือมิตรแต่หากเราประคับประคองแล้วเราลองมองไปยังอีกทิศแต่มันก็พอเพียงเพื่อผุดผ่องไม่มีแสงส่องร้อนมากแค่นี้ยอดเป็นทองบนลูกนิมิตไม่บางนิดแต่ก็เป็นทองจะเหล็กของกรีดไม้ไผ่สสารอันใด
อันนี้ผม กองเกมในโทรศัพท์อยู่
ว่าสะพานเราต้องการคำตั้งใจปอง
<laughs> แม่งเล่นไม่ผ่านสักที นี่ครับ เดี๋ยวปรับหน้าจอแป๊บนึง
เหน็บหนาวไร้แสงดาวแสงไฟ ไม่มั่นค
ไม่ปรับอันไหนวะจำไม่ได้
งสักเท่าไร จึงใช้ใจสาดแสงเพื่อนำทาง
อะไรอ่ะ
สะพานไม้ไผ่ สองเรา
ไหนอ่ะการแสดงผล
สองใจหนึ่ง
นี่ไง
ไม่ย่อท้อ
ไม่เต็มจอครับ
ดูฟังฝัน
เอาประมาณ 1,200
บนทางที่ลำเค็ญ
นี่
เป็นสะพา
ฮอน
เต้นๆอยู่กำลังมันๆเว้ยแล้วอยู่ดีๆก็คือแบบหายไปเลย
มันเป็นคนฉลาด คุยสนุก
นี่ครับ
ชอบเล่าเรื่องแปลกๆ
นี่เล่นได้ นี่ไง
เห็นแบบเนี้ยพกทิชชู่ให้เราด้วยนะ
เฟี้ยวฟ้าว นะ
เรากลัวจิ้งจก
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
มันกลัวกว่าเราอีก
นี่ครับ
เอาจริงๆอยู่ด้วยแล้วสบายใจ ไม่บ้าบอลด้วย คงไม่เจอแบบนี้แล้วอะ
นี่ครับเล่นได้ตามปกติ เดี๋ยวผมขอปรับเป็นเหมือนเดิมดีกว่าครับเล่นจอเต็ม ก็เมื่อกี้ก็หาตั้งนานนะ
แต่ที่นอกใจ
ผมปรับ
ไม่ไหวจริงๆว่ะ
1,900
แพง
แป๊บนึงเสียงโทรศัพท์ดังเกิน
ฮัลโหล ถึงแล้วใช่ปะ
ขอบคุณนะครับที่
ได้ได้เดี๋ยวออกไปเลยไปก่อนนะ
รับชม คลิปผม นี่
การเลิกกัน
ขอโทษนะครับ
จริงๆก็ไม่แย่นะ
ที่หายไปนานครับ
ถ้าทำใจได้ ก็เหมือนได้เพื่อนสนิทเพิ่มอีกคน
รอแป๊บนึงครับ
ปะแล้วมันก็ทำให้เราได้เจออะไรใหม่ๆ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จบ
เป็นตัวเองให้